พี่ๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาขอความร่วมมือนะครับ จะมาขอให้พี่ๆช่วยนะครับ พี่ๆใน YouTube สามารถช่วยครูคิมได้ไหมครับ มีเรื่องมารบกวนและมีเรื่องมาขอนะมีเรื่องมาขอนะครับ บัญชี IG ครูคิมตอนนี้มีผู้ติดตามมันเริ่มลดลงจากเดิม เจ็ดพัน กว่า เจ็ดพันห้าร้อย กว่า เอ้ย เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ กว่า แต่ตอนนี้เหลือประมาณ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ กว่า มันเริ่มที่จะลดลงลดลง ทำไม ทำไมวันนี้ครูถึงมาบอกขอความร่วมมือกับพี่ๆ ขอความอนุเคราะห์นะครับ ขอความอนุเคราะห์พี่ๆ ช่วยติดตามบัญชีครูคิมไอ บัญชี Instagram ของครูคิมหน่อยนะครับ สำหรับวิธีการที่จะสมัครบัญชี IG ยังไงนะครับ พี่ๆบางคนก็อาจจะอยากติดตามแหละนะ แต่ว่าทำไม่เป็น อันนี้ครูคิมเข้าใจนะครับ ก็เลยหาวิธีการง่ายๆนะครับ มาให้พี่ๆลองเข้าไปดูวิธีการสมัครนะ วิธีการสมัครจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ วิธีการสมัครแต่ว่าเป็นของช่องอื่นนะครับ เป็นของช่องอื่น พี่ๆลองลองดูก่อนว่า เอ้ย เข้าใจหรือเปล่า สมัครเข้าใจหรือเปล่า แต่ว่าเป็นบัญชี IG ไป IG ก็คือ Instagram นะครับ แล้วก็วิธีการโหลดนะครับ วิธีการโหลด ถ้าเป็น Android ก็โหลดใน Play Store นะครับ ถ้าเป็น Apple นะครับ เป็น iOS ก็โหลดที่ Apple Store นะครับ ลอง ลองมาเล่นๆกันก่อนนะครับ สำหรับเมนูการใช้งานที่คลิปวิดีโอที่พี่ๆได้ดู ครูเอาหาวิธีการง่ายที่สุดที่เป็น สองพันห้าร้อย เอ้ย สองพันยี่สิบห้า นะครับ ภาษามันจะเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าบางเครื่อง บางเครื่องถ้าพี่ๆโทรศัพท์ของพี่ๆที่จะเอาลงเนี่ย เป็นรองรับภาษาไทย เมนูของพี่ๆก็จะเป็นภาษาไทยตาม ตามตัวเครื่องของพี่ๆนะครับ ลองเข้ามาสมัครเสร็จแล้วนะครับ สมัครเสร็จแล้วเนี่ย ค้นหาบัญชีครูคิมแอโรบิกใน IG เนาะ ครูคิมแอโรบิกก็จะเจอนะครับ ก็จะเจอ ทำไมครูถึงมาขอความร่วมมือกับพี่ๆว่าขอติดตามบัญชี IG ครูคิมหน่อย เพราะว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าผู้ติดตามที่ครบ หนึ่งหมื่น คน ครบ หนึ่งหมื่น คน ฟังก์ชันการสมัครสมาชิกก็จะมีขึ้นใน IG การมองเห็นค่าการมองเห็นก็จะเติบโตขึ้น ถามว่าทำไมครูต้องมาทำบัญชี IG เพิ่มล่ะ ซึ่งในอนาคตนะครับ ในอนาคต IG ก็สามารถที่จะเปิดรับของขวัญได้นะครับ ของขวัญแล้วก็มี อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าแบรนด์ต่างๆที่เขาสนใจนะครับ อยากให้เรารีวิวสินค้ากับบางตัวกับบางกลุ่มสำหรับ IG เนี่ยจะมีกลุ่มผู้ติดตามที่เป็นอีกเลเวลหนึ่งนะครับ อีกระดับหนึ่ง ถ้าเกิดว่าแบ่งแบ่ง Facebook แบ่ง IG แบ่ง TikTok กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง Facebook ก็จะทั่วๆไป IG ก็จะเป็นระดับที่ สูงขึ้นมาอีกนิดนึง ภาพใน IG จะสวยของของใน IG จะเป็นแบบว่าของที่มีระดับสูงขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใน TikTok ก็จะเป็นแบบว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานคนทั่วไปตั้งแต่ เด็กอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยตัวว่าฝั่ง IG ก็จะเป็นแบบว่าเป็น สินค้าที่จะเราสามารถที่จะรับรีวิวของเขาได้เนี่ยก็จะเป็น High High Quality นิดนึงอะไรเงี้ยครูอยากทำให้มันเติบโตขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็เติบโตแล้วเนาะ YouTube แล้วก็เติบโตละ Facebook ก็เติบโตละยังไงเราฝากพี่ๆด้วยนะครับฝากพี่ๆด้วยนะครับฝากติดตามบัญชี IG ครูคิมด้วยครับแล้วเราเจอกันเอ๊ะแต่ถามว่า ใน IG กับ Facebook ต่างกันไหม ถ้าต่างแน่นอนมันจะต่างแน่นอนต่อไปครูจะทำใน IG ที่สอนสอนที่เป็นท่าดิบนะครับก้าวท่าดิบก้าวท่าดิบยังไงการออกแบบบล็อกยังไงส่วนใน Facebook ไม่ลงแล้วนะครับจะไม่ลงในนั้นแหละนะครับจะแยกช่องไปเลยว่าความต่างของ IG ความต่างของ Facebook ต่างกันยังไง IG ก็จะเป็นแบบว่าสอนการก้าวขาสอนการทำท่านั้นสอนการทำท่านี้ดีกว่านะครับเราไปเจอกันที่ IG นะครับรออยู่นะครูรออยู่นะครับเจอกันนะครับ